รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ช่วงนี้นะจากการ
อืม
อะไร
เข้าไปสอดส่องในอินสตาแกรมเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าอมชอบส่องไง
ตลอดอ่ะ เออ
ก็จะเห็นว่าเหล่าซุปตาร์เนี่ยเขาก็จะอัพรูปคนในครอบครัวกันเยอะเลยนะและส่วนมากก็จะแบบหน้าตาดีกันทั้ง family เลย่นะโอ้ดูแล้วบางทีก็เราในฐานะลูกคนเดียวก็อยากจะแบบ
อ๋อใช่ อ๋อใช
อื
อยากจะมีพี่น้องบ้าง
อ๋อถ้าอยากมี
ม
sometime
อยากมีพี่น้อง
อ
อืม
ไม่เข้าใจละสิว่าการมีพี่น้องมันสนุกสนานแค่ไหน
ืม
โอ้เป็นยังไงอะ
ตอนเด็กๆนะโอ้ยอย่าให้เซตเลยฉันมีน้องชายตีกันบ้านแทบแตก
อืม เหรอ
แย่งของเล่นกันบ้างเล่นเล่นกันอยู่ก็ตีถีบกันตีกันอย่างเงี้ย
เออไม่เข้าใจเพราะเราเล่นตุ๊กตาคนเดียวตลอด
เออ
โอ้ยดึงถึงอ่ะเธอ
เออเหมือนกันเลยนี่ก็เป็นลูกโทน
ลูกโทนเหรอ
โอ้ก็เล่นตุ๊กตาอย่างเดียวอ่ะเกิดก่อนมันยังไม่เกิดเลยอะจะเล่นใครมา
ทำไมไม่เล่นด้วยกันน่ะ
โอ๊
นี่การที่เรามีพี่น้องเนี่ยมันก็ดีอย่างเสียอย่างคืออย่าง
ย
เออ
เวลาสมมุติว่าเราจะจะมีปรึกษาหรืออะไรเนี่ย
อืม
บางทีมันก็อยากจะไปคุยกับแม่เนาะ
อ
อ่า
มันก็มาคุยกันเองกับพี่ๆน้องๆเนี่ยมัน
ืม
อ๋อเหรอ
ก็จะโอเคนะแต่ฉันเนี่ยบางทีนะไม่รู้จะไปหันหน้าคุยกับใคร
อืม
แล้วพี่คุยกับใครอ่ะ
คุยกับตัวเอง
อ๋อเหรอคุยกับตัวเอง
มีกระจกมานะ
นั่งคุยกับตัวเอง
เออเนี่ย เราอยากไปเที่ยวทำไมเราไม่ได้ไป
อ๋อคุยกับตัวเองแต่เด็กแล้วยังไงล่ะแขกรับเชิญเราจะมีอะไรเกี่ยวกับพี่น้องเงี้ยเหรอฮะ
เออ เออ
ก็ใช่ไงเพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะเป็นพี่น้องที่เรียกว่าทั้งหล่อทั้งสวยสามบ้านด้วยกันนะคะ
อ่าดีสิ
อืม
คุณบอมธนินกับน้องชายคุณมิวนิถากับน้องสาวแล้วก็น้องแพทริเซียกับน้องชายสุดหล่อค่ะ
เออ ตัวน้อยหนึ่ง
เชิญค่ะเฮ้ยผู้ชายนั่งกับเราหมดเลยสามคนอ่ะเลิศอ่ะ
ว้า
ตลอดอ่ะ
อ๋อ
วันนี้ก็เรียกว่าแต่ละคนที่พาน้องๆมาเปิดตัวกันเป็นครั้งแรกเลยแต่ละคู่นี้ห่างกันกี่ปีอะไรยังไง
อ่ะเริ่มจากบอมก่อน
อ่ะ
ผมกับน้องชายผมชื่อโจครับผมต่างกันสองปี
แพทริเซีย
แพทริเซียกับแมทธิวห่างกันห้าปีค่ะ
ห้าปี ทำไมอายุห่างกันขนาดนี้คะ
ก็จริงๆ คุณแม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีน้องหรอกค่ะคิดว่าหนูจะเป็นลูกคนเดียว
ค่ะ
เพราะคุณแม่แบบมีลูกยากค่ะ
ค่ะ
แต่ก็อยู่ดีๆก็มีน้องขึ้นมา
น้องมิวล่ะคะ
มิวเด็กกว่ามินสองปีค่ะ
ฮะอะไรนะตกลงใครเป็นพี่ใครนะ
เนียน
เป็นพี่ค่ะ
เออเป็นพี่น้องมิ้นสองปี
เป็นพี่สองปี
อ่า
แต่ว่าเอ่อจริง ๆ แล้วอย่างของแพทกับแมทธิวเนี่ยถึงแม้ว่าจะห่างกันค่อนข้างเยอะนะห้าปี แต่ก็ถือว่าสนิทกันมากเลยโดยเฉพาะแมทธิวนี่คือติดแพทมากเลยใช่ไหมใช่ด้วย
เขินเขิน
เพราะอะไรนอนด้วยกันทุกคืนเนี้ยเหรอคะ
อืม
ทำไมตกใจด้วยอ่ะ
ตกใจเลย
ทำไมต้องตกใจอ่ะใช่ไหมนอนด้วยกันทุกคืนนี้ป่ะ
ใช่ทำไม
ทำไม
กลัวผี
กลัวผี เคยเจอยัง
ไม่เคย
ซ้อมไว้ก่อนไหมซ้อมไว้ก่อนไหม
แหละไม่เห็นกลัวเลย
ทำหน้าแบบ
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 เฮ้ยโธ่
พี่น้องคนอื่นคู่อื่นๆนอนด้วยกันอยู่ไหมคะ บอมกับโจ๊กโอ้โหคุณนอนเตียงขนาดไหนกันคะเนี่ย
เมื่อก่อนจะนอนด้วยกันครับ
เออแล้วเดี๋ยวนี้
พอดีว่าพอโตขึ้นมาแล้วเรียนคนละที่ก็เลยไม่ได้นอนด้วยกันครับ
อ๋อ
ทั้งสามคู่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันมากใช่ไหมอ่าฮะเพราะว่ามีกิจกรรมเหมือนเหมือนกัน ว่าอย่างนั้นอย่างสาวๆอย่างเงี้ยแบบมิวกับมินเนี่ยนะคะแบบชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนกัน
ก็จะสไตล์แบบคล้ายๆกัน เวลาไปช็อปก็ไปช็อปด้วยกัน ก็จะแบบว่ามิวอยากได้ตัวนี้ถามมินจะใส่ไหมใส่ใส่ใส่ก็ต้องซื้อไซส์ M แทนที่จะซื้อไซส์ S อะไรเงี้ย
อ๋อเพราะว่ามิวตัวเล็กกว่า
ใช่เราเลยต้องใส่แบบหลวมๆหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วสองคนนี้ยังนอนเตียงเดียวกันไหมคะ
เตียงเดียวกัน
เหรอ
พี่มิวชอบไก่
เหรอ
ขาก็จะพาดข้ามตัวอย่างเงี้ยค่ะ
เออมีการล้ำเส้นเขตแดนนิดนึงเออรู้เรื่อง
แล้วสองคนนี้นี่ใครเนียบกว่าใครคะเรื่องแต่งตัว
ไม่ค่อยเนียบทั้งคู่ค่ะ แต่ถ้าเรื่องอื่นมินจะเนียบกว่าค่ะ
ใครทำห้องรกเอาอย่างนี้ดีกว่านี่ไง
กลับมาบ้านแล้วก็กระเป๋าวางพาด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 อย่างเงี้ยค่ะ
เออเห็นเขาไม่เนี้ยบเห็นเขาทำห้องรกแต่ว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยก่อนตอนก่อนกลางคืนก่อนนอนเขาจะมีการเตรียมชุดใช่ไหม
มีบ้างบางบางวันค่ะบางวันที่แบบว่าตอนเช้ารีบๆอะไรก็จะเตรียมไว้ก่อน
อ่านะเขาเป็นแนวแฟชั่นสำหรับคู่หนุ่มๆออกแนวกีฬานั่นเองเคยเอาน้องมาตีเทนนิสด้วยตอนนั้นที่บอกหาคนมาเป็นคู่ซ้อม
ใช่ครับ
คุณรู้เปล่าว่าวันนั้นรายการให้ตังค์นะ
จริงเหรอครับ
อ่านี่ไงคุณไม่รู้เรื่องใช่ไหม
บอกเหรอ
คุณอะตีเทนนิสคุณต้องได้ตังค์
เดี๋ยวไปเคลียร์กัน
ได้ต้องหมื่นห้านะรู้เปล่าวันนั้นอะ
จริงเหรอเนี่ยจริงเหรอ
อมเงินน้องนะเราเนี่ย
เออโน่นไปคู่นู้นดีกว่าต้องขอบอกว่าไม่น่าเชื่อว่ากิจกรรมที่ทำร่วมกันทั้งคู่เนี่ยนะเป็นกิจกรรมที่ผาดโผนเลยทีเดียว
เหรอ
อะไร
ไม่ค่ะคือหนูชวนน้องไปเล่น wakeboard ค่ะเพราะหนูชอบแต่คือพอพาน้องไปเล่นพอดีไปที่ที่เขาฝึกซ้อมค่ะแล้วน้ำมันเหมือนสีโคลนนะคะโคลนแล้วน้องน้องก็กลัวมากแล้วก่อนหน้านั้นเราดูหนังจระเข้มาค่ะ แล้วแมทธิวก็นอนลอยอยู่แล้วเท้าก็ยังติดอยู่ในบอร์ดนะคะแล้วก็ร้องไห้ช่วยด้วยช่วยด้วย
คิดว่าจระเข้จะมากัดขาละ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เด็กเด็ก
เออ
แต่แมทธิวนี่อายุเพิ่งจะสิบขวบนะคะ แต่ว่าเล่นกีฬาเก่งมากเลยเล่นอะไรเป็นบ้างครับแมทธิว
เล่นเทนนิส
เทนนิส
กอล์ฟฟุตบอล แล้วก็ว่ายน้ำ
โอ้โห
โดยเฉพาะเรื่องกอล์ฟเนี่ยเห็นว่าได้รางวัลมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่
คุณพ่อชอบตีกอล์ฟค่ะ ก็เลยผลักแมทธิวเข้าไปเล่นด้วยแมทธิวก็เลยเก่งด้วย
อ๋อเหรอ
นี่รูปวงสวิง
โอ้โห
เล่นตั้งแต่กี่ขวบครับเนี่ย
เออเจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบ
เล่นมาสามปี
แล้วได้รางวัลอะไรมาบ้าง เอาถ้วยมาดูซิถ้วยมา
ไหนมาโชว์หน่อย
ไหนเออ
คือกอล์ฟ
อ๋อเขามีหลายกีฬา
มีหลายกีฬาเหรอ
นี่คือกอล์ฟ
กอล์ฟ
กอล์ฟ
อันนี้ฟุตบอล
ฟุตบอล
อันนี้คือวิ่งสองอัน
วิ่ง
เหรอ
แล้วก็สองอันนี้คือปิงปอง
ปิงปอง เรามีเวลาเรียนหนังสือบ้างไหมครับแมทธิวคะเรียนนะครับ
อันนี้
แต่เราก็เล่นกีฬาเก่งด้วยอย่างนี้เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
อันนี้ภาพกับทีมฟุตบอลใช่ไหมคะ
แมทธิว good แต่ควรจะเป็นแมทธิว very good แล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าเล่นได้หลายอย่างมาก เอาอย่างนี้ถามน้องๆกันบ้างดีกว่า คิดว่าพี่เราเนี่ย มีแววที่จะเป็นดาราไหม
เออได้ครับ เพราะว่าเด็กๆก็แบบเมื่อก่อนเราก็ตัดผมเกรียนอ่ะมันก็แบบดูแบบมันทรงนักเรียน แต่พอพอเข้ามหาลัยเราก็
เริ่มผมยาวเริ่มผมยาว
ใช่ดูว่าเออเริ่มดูดีอะไรอย่างเงี้ยมีเริ่มมีงานบ้างนะครับมีมีแมวมองบ้างใช่ปะ
คุณบอมคะคุณอยาก
พี่เลี้ยงข้าวน้อง
พี่ใครช่วยเอาไอ้บอมมาเป็นนั่งไกลๆโจ๊กได้ไหมเป็นนี่นะน้องตอบแล้วมันจ้องหน้าน้องเงี้ย
มันบังคับ
ตอบดีๆนะมึงเอ้ยอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจ
คุณข่มขู่น้องคุณมาก แต่ว่าเห็นแล้วว่ามีแววว่าน่าจะได้เป็นดารา
เพราะว่าผมคิดว่าเขาเขาชอบมากกว่าเรียนอีกเอาจริง
เหรอ
อ๋อเหรอ
คือผมประเมินเองนะประมาณว่า
เออยังไง
ตั้งใจมากกว่าเรียนมันสิบยี่สิบเท่า
เหรอ เวลาต้องมีไป cast งานไปอะไรอย่างเงี้ยแบบตั้งใจมาก
ก็คิวแรกครับ คือเรียนไม่หลัง
เรียนไม่ที่หลัง
ถ้ามี cast งานปุ๊บไป cast ก่อนเลย
ใช่ก็
เออ
ความลับแตกหมดแล้ว
เดี๋ยวถามคนอื่นก่อนว่าแมทธิวเห็นไหมเคยเห็นไหมว่า พี่แพทเนี่ยจะได้เป็นดารา คิดไหม
คิด
คิดเหรอ เพราะอะไรอะครับ
เพราะสวย
แน่นี่ไง
เตรียมปะเนี่ยเตรียมปะเนี่ย
พี่เขาบอกว่าหลังเลิกรายการเขาจะให้เราเท่าไหร่พูดมาเลย
โอ๊ยเปล่านะ
เออมิ้นเห็นมิวแล้ว คิดว่าเขาจะได้เป็นดาราไหม
ไม่เคยคิดเลยค่ะ
เหรอ
เขาขี้อาย
เสียงเดียวกันเลย
เสียงนะน้ำเสียงอะเนื้อเสียงอะเขาขี้อาย
ขี้อายค่ะ
เนาะ
ทุกคนก็ชมว่าเขาสวย
เออ
เพื่อนมินตอนเด็กๆเขาก็แบบพี่สวยอะอะไรอย่างงี้
รู้ตัวมีอะไรไหม
เออ
นี่ของบอมนี่สิเขาเด็ด พี่เลี้ยงของเขาเนี่ยคิดว่าบอมเนี่ยต้องได้เป็นดาราแน่ๆในอนาคต
เหรอ
คือพี่เลี้ยงของบอมครับ อยู่มาตั้งแต่บอมเกิดวันแรกเลย แล้วเขาชอบดูละคร
อ๋อเหรอ
มีวันหนึ่งเขาก็เลี้ยงตามปกติ แล้วเขาหันมามอง
อืม
บอกกับตัวเองว่าสักวันต้องเลี้ยงให้เป็นดาราให้ได้
เหรอ
หลังจากนั้นหันมามองทำไมตัวมันสั้นอย่างนี้วะ
เหรอ
เมื่อก่อนตัวแบบอ้วนๆสั้นๆอ่ะ
แต่พี่เลี้ยงเราก็ยังหมายมั่นปั้นมือว่าเราจะเลี้ยงเด็กคนนี้เป็นดาราให้ได้
เขาบอกอยากให้แบบเป็นพระเอก
เป็นพระเอกเลย แล้วทุกวันนี้เขาได้เห็นเราเป็นแบบคุณชายอย่างเงี้ยรัชานนท์อย่างเงี้ยเขาไงเขา
กลับบ้านไปพี่บอกแล้ว
เขาปลาบปลื้มใจไหมเขาปลาบปลื้มใจไหมเขา
เอ้ยเขาดีใจเขาดีใจ
เออ
แต่หมอก็บอกเขาว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ
นี่
มันเพิ่งก้าวแรกเองเดี๋ยวรอดูยาวๆกำลังพัฒนาอยู่ครับ
เน่ ปลาบปลื้มนะ
ทั้งสามคนเนี่ยเรียกว่าพอเข้ามาในวงการปั๊บก็ได้รับบทเป็นพระเอกนางเอกกันเลยเนาะแค่เรื่องเดียวเนี่ยก็เรียกว่าเรื่องแรกๆก็ดังเปรี้ยงปร้างกันเลยทีเดียว ชีวิตความเป็นพี่น้องอย่างเงี้ยมันต่างไปจากเดิมไหม
ก็ยังมีบ้างค่ะไปช้อปปิ้งบางทีก็ทำขนมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่บ้าง
ยังยืมเสื้อผ้าได้เหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิมมิวก็ต้องใส่รวมๆไป
เออเหมือนเดิมพี่แพทพอดังแล้วเป็นไงมั่งดูไหมแคสเสน่หาไหมหนูดูไหม
ดู
อ๋อ
เล่นเก่งมาก
เล่นเก่งมากเนาะงงไหมอยู่ดีพี่น้ำตาไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาเลย
ไม่งงเพราะว่าพี่แพทร้องไห้เยอะ
ร้องไห้เยอะ อ๋อโดยปกติร้องไห้เก่งอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะไปเล่นละครแล้วร้องไห้ ปกติ ปกติ มีคนมาขอลายเซ็นถ่ายรูปไหม
มี
มี เออ แล้วเราเห็นแล้วเป็นไงบ้างโอ้
อะไรพูดไม่
จะต้องจะต้องไปแล้วโอ้ตายแล้วมีคนมาถ่ายรูปพี่เราอีกแล้วอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมอ๋ออ่ะโจ๊กเป็นไง
ก็ก็เขาก็เป็นคนเดิมนะครับ คุยได้เหมือนเดิมที่เล่นแล้วก็แบบคุยได้ทุกเรื่องครับ สนิทกันเหมือนเดิมไม่
อ่า
ไม่มีแบบถือตัวอะไรเงี้ยไม่มีครับ
น้องๆแต่ละคนนะคะเวลาที่เห็นพี่เราเล่นละครครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกแปลกๆ ไม่คิดว่าพี่เราจะทำได้ ดูเป็นคนละคนกับที่บ้านเลยค่ะ
ที่บ้านเป็นยังไงคะ
ที่บ้านเป็นแบบคนธรรมดาเฉยๆ ในละครนิ่งเป็นท่านหญิง
แล้วยังไงเราแมทธิวเห็นพี่แพทเป็นไงในละคร
รู้สึกพี่แพทจะไม่ค่อยเล่นดี
อ๋อวันแรกๆยังอาจจะไม่ค่อยดี
ใช่
เออแล้ววันต่อมา
เห็นว่าดีเลย
ดีเลย
มาดีเลยโอเครู้เรื่อง
อินไหมทำไมแบบในเรื่อง คุณฉัดเขาทำไมต้องมาแกล้งพี่เรามากขนาดนี้ด้วย คิดไหม
ไม่ค่อยรู้อาจจะเป็นว่าเขาตัวเล็ก
เขาตัวเล็ก ต้องโดนแกล้งบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะ เออ อ๋อ คิดเป็นแบบผู้ชายไง เออ คิดไหมพี่เรามาเล่นอะไรกันได้ขนาดนี้
คือดูแรก ๆ ก็ตลกครับยอมรับว่าตลกแต่พอพอเข้าป่าแล้วโอเคสนุก
เออ เออ
เอาผมลงแล้วโอเค
เออ ใช่ใช่ชอบชอบเขาตอนผมตกๆนะ
ใช่เซอร์เซอร์แล้วก็แบบเป็นชีวิตเขาอะครับ
เออเริ่ม
อิสระ
เริ่มเป็นเหมือนพี่เราแล้ว เห็นบอกว่าไอ้ตอนละคร on air ปุ๊บโอ้โหคุณพ่อทำคลินิกอยู่บอก พ่อบอกไม่เป็นอันทำงานเลย เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณพ่อ
คนไข้เยอะขึ้นครับ
อ๋อเยอะขึ้นเลยเหรอ
แต่ว่าไม่ได้มาหาไม่ไม่ได้มีไข้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่สบาย
ใช่แบบมามาแบบมาทักแล้วก็อยากเจอลูกชายจังเลย
แน่แน่ วันนี้ลูกชายมาคลินิกเลยค่ะหมอ
อย่างนี้เลยใช่
เหรอเหรอเหรอ
แต่ส่วนใหญ่แล้วคือพ่อจะอยู่ห้องตรวจครับ
เออเออ
ส่วนแม่แม่ทำงานเออแม่เป็นแบบฝ่ายบัญชีฝ่ายต้อนรับเงี้ยครับยิ้มตลอดทั้งวันครับแม่
เหรอเขามีคนมาทัก
ใช่แบบแล้วชมว่าแม่สวยด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ ได้อานิสงส์เลย
แม่สวยนะ
อ๋อแม่สวย
ดูลูกมาสิ
ใช่แม่สวยครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้พี่น้องเนี่ยเขาเมาส์กันให้แซ่บเลยค่ะ ใครที่อยากจะรู้เรื่องลับๆของใครนะคะ ต้องรอช่วงหน้าค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไปพักเบรกฟังสองหนุ่มเขาร้องเพลงกันก่อนนะคะ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายเธอเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ หากเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป เพียงพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจมาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป